เธอเห็นปากกานี่ไหม
อืม
เธอแตะตรงโลโก้สองที
แตะตรงโลโก้ตรงนี้เหรอ ตรงไหน ไม่ออก
ตึกๆอ่ะ
อ๋อเปิด
เออ
เออ เลิศ
ง่ายไหมบลูทูธมันต้องต่อ
อืม เออ
นี่
ไปค่ะ ช่องนี้นะคะ ช่องนี้นะคะ
อันนี้ อันนี้อะไรอะ
อืม
อะไร tie-in อะไรก่อน
อันนี้ช่องนะคะ ไม่ค่อยได้ใช้เลยว่ะอันนี้
อืมไหนลองเขียนตัวหนังสือสวยๆดิ
อันนี้สวยสุดแล้ว
เอาเอาขอภาษาอังกฤษแบบคมๆแบบ
อันนี้ตั้งใจเขียนที่สุดแล้วนะคะ นี่
อ่ะไหนลองเอา
อยู่ที่ลายมือละดูทรงอะ
เราลองเอารุ่นเก่าดิ
เดี๋ยว
อ่ะลองเอารุ่น
ยังอุ้ย
อันนี้อันนี้ก็ iPad Gen อะไร
เจนเก้า
Gen เก้า
อืม
แล้วลองดู iPad Gen เก่าดิ
เจนเก่า
แบบไม่ต้องต่อ
มันได้เลยเหรอ เออว่ะ
<laughs>
เฮ้ยเลิศ
ก็คือไม่ต้องต่อ มันก็ตามมือเนาะตามมือไหม
อืมอืม
ไม่แหลก
มันก็ไม่นะ ตุดตุด
นี่
นี่
ไม่แพงด้วย อ่ะลองกลับไปใช้ที่เดิม
ลบก่อน
ดู คือไม่ต้องต่อ คือแบบเปิดปุ๊บใช้ได้ทุกเครื่อง เป็น third party ของแท้
อ่ะ ลบ
ดูดิ คือแบบไม่ต้องต่อ
เออ อันนี้มันเลิศว่ะ
แต่ถ้ามันเป็นของแท้มันต้องต่อนะ
เออใช่มันต้องต่อ
อันนี้เป็น third party เพราะว่าของแท้มันจะใช้เครื่องไหนเครื่องนั้น
อืม
กิ๊กมันบัดแล้วใจว่ะ
ทำไมอ่ะ
ลองเขียน
เอาไง
เธอจะเธอจะใช้ปากกาแท่งเดียวกับทุกเครื่องไม่ได้นะ
นี่เหรอ อืม
อืม
นี่
แล้วก็ไปนู่น
เสร็จ
ก็เขียนได้ต่อ
แล้วเขียนต่อ
อะไรอ่ะ ลองเขียนกิ๊กกิ๊กกิ๊กดิ
อืมอุ้ยเลิศมันเลิศจริง
เธอเขียน ก็คือ <laughs> แท่งเดียว
ๆอืม
ไม่ต้องต่อใดๆคือ
อืม
อะไรอะ
อีอี
ปากกาพิเศษเหรอ ปากกาปากกาพิเศษ เขียนได้ทุกอัน
อืมนี่เปลี่ยนสีกัน
อืม อืม อีอี
อันนี้ด้วยอ่ะ
โคตรงง ปากกาอะไรเนี่ย ไหนลองทำ ลองทำเป็นเลขนะ เลขใหญ่ เลขใหญ่ เล
อืม
ขใหญ่
เล็ก น้อย เล็กแล้วก็ใหญ่
แรง แล้วสมมติทำอย่างนี้ล่ะ แบบ <laughs> ทำเบาเร็ว เบาเร็ว เนี่ย
เบาเร็วเบาเร็ว
แรง
เบาเร็วเบา
ก็คือใส่น้ำหนักได้
เบา
อะไรอ่ะ นี่ปาก ปากกาเท่าไหร่ละ ห้าร้อย
อืม
สี่พัน
เนี่ยเหมือนกัน
แรง แล้ว
ใช้ได้เหมือนกัน
ใช้ได้กับทุกตัว
อืม
อะไร
จิ้มจะจิ้มเครื่องอื่นก็ได้
ขี้โกง ไม่รู้ ลองเขียนดิ ไม่ไม่ลองเขียนในนี้ว่า อะไรดี ข้าวแกงนี่ก็ได้ เอ้า เอ้า ก็ ก็เขียนมาได้
อืม
ปากกาเนาะ สมมติว่าไม่เอา เราก็จะลบคำก็จะหาย
เออ
แล้วถ้าสมมุติว่า ปากกา ถ้าจะวง อ่า เลือกคำ เราก็จะรูดหนึ่งที เพื่อที่จะ select คำ อะไรอ่ะ ทำได้เหมือนกันหมดเลย